ที่จริงแล้วปฏิจจสมุปปนธรรมเนี่ยมันเป็นเหตุปัจจัยของทุกข์ทุกข์ที่มีลักษณะในอาการในการเกิดเป็นลักษณะลักษณะตามกระบวนการสันตาปของสิ่งที่สัมผัสจับต้องเพราะอวิชชาทำให้เกิดสังขารเพราะสังขารทำให้เกิดเออเพราะวิญญาณทำให้เกิดนามรูปเพราะนามรูปทำให้เกิดเพราะสลายตนะทำให้เกิดเออพอมีผัสสะก็ทำให้เกิดเวทนาพอมีเวทนาทำให้เกิดเออตัณหาความชอบใจความพึงพอใจความอยากอะไรก็ว่าไปอยู่ในตัณหานี่แหละพอมีตัณหาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะอุปาทานความยึดถือพอมีความยึดถือของกูตัวกูแล้วก็สุดท้ายชาติกูชาติก็เกิดภพก็เกิดภพเกิดชาติเกิดชรามรณะพยาธิทุกขโทมนัสก็ตามมาเป็นระลอกคลื่นกระบวนการปฏิจจสมุปปนธรรมว่าแล้วจริงๆก็อยู่ในหลักปฐมเทศนาอยู่ในหลักปฐมเทศนาในวันนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนเหมือนกัน ที่พระเจ้าทรงยกให้ปัญจวัคคีย์พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้เห็นว่าเหตุมันเกิดจากอะไรอันนี้อยู่ในขั้นอยู่ในข้อคำว่าขั้นตอนเหตุแห่งการเกิดทุกข์นั้นท่านก็จะอธิบายความกระบวนการปฏิจจสมุปปนธรรมย้ำว่าพอมีอวิชชาคือความไม่รู้ความไม่รู้คือความโง่ก็ปรากฏอะไรสังขารสังขารคืออะไรล่ะสังขารนี่มันไม่ใช่รูปกายนี้นะ สังขารคือกระบวนการสังขารเรียกอีกอย่างหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งว่าเป็นรูปกายนี้เช่นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ อันนั้นน่ะรวมถึงรูปกายนี้เข้าไปได้ด้วยแต่ถ้าสังขารในปฏิจจสมุปบาทเป็นสังขารที่หมายรวมถึงคำว่าการปรุงแต่งการปรุงแต่งตาเห็นรูปเออรู้สึกชอบใจอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสังขารละ สังขารละรูปหูฟังเสียงเกิดความชอบใจเขาเรียกว่าสังขารในเสียงการปรุงแต่งในเสียงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วก็นามรูปกระบวนการทั้งเรียกว่าขันธ์ทั้งห้าก็ได้หรือจะเรียกว่าปัญจขันธ์ก็ได้หรือเบญจขันธ์ก็ได้แต่ในหลักปฏิจจสมุปบาทสังขารในที่นี้พระพุทธเจ้าทรงหมายถึงคำว่าปรุงแต่งเพราะโง่จึงปรุงแต่งพูดเป็นภาษาชาวบ้านเพราะโง่จึงปรุงแต่งพอปรุงแต่งแล้วเกิดอะไรเออเกิดการรับรู้ขึ้นมาทันทีพอมีการรับรู้เรียกว่าวิญญาณภาษาธรรมะเรียกว่าวิญญาณภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าการรับรู้พอรับรู้แล้วทำให้เกิดนามรูปไอ้นามรูปตัวนี้ก็คือกายกับใจเนี่ยร่างกายกับจิตใจพอมีนามมีรูปคือมีร่างกายและจิตใจแล้วทีนี้มันก็จะมีสลายตนะเขาเรียกว่าแดนต่ออารมณ์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจเขาเรียกอีกอย่างท่านว่าไว้อีกอย่างว่าคือแดนที่ต่ออารมณ์หรือทำให้อารมณ์มันเข้ามาได้ แดนที่ต่ออารมณ์หรือการเปิดช่องให้อารมณ์มันเข้ามาได้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทวารช่องหรือทวารที่ให้อารมณ์มันเข้ามาได้ช่องหรือทวารทางตาช่องหรือทวารทางหูช่องหรือทวารทางจมูก ช่องหรือทวารทางกายแล้วก็ช่องหรือทวารทางใจเรียกว่าแดนต่ออารมณ์พอมีแดนต่ออารมณ์แล้วมันจะต้องมีอะไรล่ะผัสสะก็จะตามมา กระบวนการสัมผัสจับต้องตาเห็นรูปก็เรียกว่าจักขุผัสสะภาษาทะจักขุผัสสะภาษาทะก็คือพอมีจักขุไปสัมผัสรูปก็เกิดเรียกว่าผัสสะภาษาทะก็คือประสาทรับรู้ทางตาประสาทรับรู้ทางตาเพราะการสัมผัสประสาทรับรู้ทางตาเพราะการสัมผัสประสาทรับรู้ทางหูเพราะการสัมผัสเสียงประสาทรับรู้ทางจมูกเพราะการสัมผัสกลิ่นประสาทรับรู้ทางใจเรียกว่าเพราะการสัมผัสทางมโนวิญญาณเนี่ยการรับรู้ทางใจ แล้วก็ประสาทสัมผัสทางกายเรียกว่ากายสัมผัสประสาทะ กายผัสสะภาษาทะถ้าเรียกเต็มๆเขาก็เรียกกันอย่างนี้สรุปรวมๆพอมีผัสสะแล้วมันก็จะมีเวทนาเวทนาก็สุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ชอบใจไม่ชอบใจปรากฏขึ้นความชอบใจไม่ชอบใจสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์นี่แหละมันก็จะเกิดตัณหาละความทะยานอยากถ้าไม่ชอบใจมันจะอยากยังไงก็อยากไม่อยากอยากไงอยากหนีไป อยากทิ้งไปอยากไปให้พ้นอยากโยนทิ้งเป็นตัณหาหรือเปล่าเออชอบใจเป็นตัณหาพอเข้าใจได้แต่ไอ้ไม่ชอบใจแล้วมันเป็นตัณหาตรงไหนล่ะครับเอ้าก็มึงไม่ชอบใจแล้วมึงยังอยากอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบใจอยู่ไหมเอาสมมติว่าขี้นี่มึงชอบใจไหมไม่ชอบใจแล้วมึงจะนั่งทับขี้อยู่อย่างนั้นเหรอก็อยากหนีใช่ไหมนั่นแหละเขาเรียกว่าตัณหาไม่อยากอยากไม่อยากอยากก็คืออยากจะไปให้พ้นนั่นแหละก็เป็นตัณหาพอมีตัณหาแล้วมีอะไรตามมายึดถือ อุปทานความยึดถือความผูกพันตัวกูของกูอุ้ยมึงเอาขี้มาปากูเออไอ้นั่นของกูชอบอะไรอย่างเงี้ยก็มีตัวกูเข้าไปละพอมีตัณหามันจะเกิดอุปาทานมาขึ้นโดยปริยายตัวกูก็จะใหญ่ตามมาเลยแรกๆเนี่ยตัวกูมันเป็นแค่เล็กๆนะนามรูปเนี่ยยังเป็นเล็กๆอยู่ ยังเป็นเหมือนต่อมน้ำที่มีปฏิกิริยาต่อการผัสสะค่อยๆหล่อเลี้ยงเจริญเติบโตมีสลายตนะมีผัสสะมีเวทนาโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นพอมีตัณหา พอเวทนาแล้วพอมันมีตัณหาปุ๊บเนี่ยตัวกูจะโตเบิกบานเลยโอ้โหทีนี้พอตัวกูโตเบิกบานอะไรก็ต้องตัวกูเป็นหลักอุปทานตามมาแล้วอะไรก็ต้องเป็นตัวกูเป็นหลักและตัวกูเป็นใหญ่ อุปทานเป็นเรื่องที่ทำให้ตัวกูเติบโต อย่างรุ่งเรืองเจริญภพชาติภพแดนเกิดชาติการเกิดก็ตามมาเนี่ยพอตัวกูโตแล้วทีนี้ภพแดนเกิดสร้างขึ้นมาทันทีสุคติภพเราก็เป็นคนสร้างทุคติภพใครสร้างไม่ใช่ยมพบาลไม่ใช่นรกไม่ใช่เทวทูตแต่เรานั่นแหละเป็นคนสร้างเองอะยมพบาลเนี่ยเราเป็นคนสร้างเองยมพบาลยมราชสุวรรณสุวรรณพูดที่ทำคอยลงทันต่อผู้กระทำความผิดทำโทษต่อผู้กระทำความผิดเราเป็นคนสร้างเองทั้งนั้นแหละไม่มีใครมาสร้างให้เราหรอกเขาเรียกว่าพูดของใครของมันยมพบาลของใครของมันเราจะทำให้ยมพบาลหน้าหวานหรือจะทำให้ยมพบาลหน้ายักษ์เราทำเองทั้งนั้นน่ะขึ้นอยู่กับผลแห่งกรรมที่เรากระทำมาเนี่ยกรรมชั่วมากๆยมพบาลก็หน้าดุมากๆกรรมชั่วน้อยๆยมพบาลก็หน้าหวานมากๆยมพบาลโหดร้ายมากก็ขึ้นอยู่กับเราทำกรรมชั่วมากๆยมพบาลโหดร้ายน้อยก็ขึ้นอยู่กับเราทำชั่วน้อยๆนั่นแหละนั้นยมพบาลเราเป็นคนทำขึ้นเราเป็นคนสร้างท่านขึ้นมาภพชาติการเกิดนี้ก็ตามไปใช้หนี้ละไปใช้หนี้เก่าที่ทำไว้เป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ติดหนี้เขาไว้ก็ต้องตามเขาใช้ตามใช้เขาจะนานหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือเจ้าหนี้จะคิดดอกเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมที่เรากระทำเขาไว้ทำด้วยหัวใจทำด้วยจิตใจหรือทำด้วยเพียงแค่กายโดยไม่ตั้งใจอันนั้นน่ะมันหมายถึงการเสียดอกหรือไม่เสียดอกคนบางคนทำกรรมชั่วโดยไม่ตั้งใจมีไหมเออเขาเรียกว่ากายกรรมทำชั่วโดยไม่ได้ตั้งใจเผลอไป หลงลืมสติพระพุทธเจ้าท่านยังทรงงดการปรับอาบัติเลยนะเหตุที่ไม่ต้องอาบัติเนี่ยหนึ่งในในหกอย่างก็คือต้องโดยเผลอลืมสติไม่ถือว่าเป็นอาบัติหรือว่าวิปริตเป็นบ้าอย่างเงี้ยก็ไม่ถือว่าเป็นอาบัติต้องด้วยสำคัญว่าไม่ควรแท้จริงแล้วมันควรอย่างเงี้ยเพราะงั้นกระบวนการที่ทำชั่วโดยไม่ได้มีความตั้งใจก็ไม่ต้องเสียดอก จ่ายแต่ต้นแต่ถ้าทำชั่วโดยตั้งใจก็ไปทั้งดอกทั้งต้นทีนี้หนักละจะต้องโอ้ยใช้คำว่าอะไรพระพุทธเจ้าเกิดแล้วเกิดอีกยังใช้หนี้ไม่หมดเลยคนบางคนสัตว์บางตน ตกนรกหมกไหมหลายขุมทุกขุมกูรู้จักหมดแล้วเป็นผู้กว้างขวางอะไรประมาณนั้นคุยโตอีกนะไอ้พวกนี้โอ้ยนั่นก็พวกกู ไอ้นี่ก็พวกกู พวกมึงยังไงก็กูไปมาหมดแล้วกูตกมาหมดแล้วกูรู้จักหมดแล้ว ยมพบาลยมทูตชื่ออะไรกูรู้หมดมึงไปถามว่าที่เขารู้จักกูไหมเออเขาจำกูได้กูไปมาหมดอะไรเงี้ยมึงอยากเป็นผู้กว้างขวางในนรกก็เอาทำได้เต็มที่จะชั่วขนาดไหนกายชั่ววาจาชั่วจิตใจชั่วทำให้เต็มเพราะฉะนั้นกระบวนการภพ เราสร้างเองเมื่อเราสร้างภพแล้วจะเป็นสุคติภพก็ตามทุคติภพก็ตามเราก็ต้องมีชาติการเกิดเมื่อเราสร้างภพแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไม่ไปเกิดตามใช้หนี้ภพนั้นๆ